โปรตีนเสริมสร้างการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่วัยผู้ใหญ่อย่างเราก็ต้องเน้นไปที่ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ และความต้องการโปรตีนของเราเนี่ยเขาก็บอกมาแล้วนะคะ ตามวิชาการเลยว่าต้องการประมาณ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้ว พี่คิมก็เลือกโปรตีนจากพืชค่ะ วีแกน เพราะว่าไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ และหนึ่งซองเนี่ยให้โปรตีนถึง สิบเอ็ด กรัมเพื่อนๆคะ และผู้หญิงเราก็อย่างว่านะคะ ยังไงก็ต้องลดน้ำหนักกันตลอดชีวิตนะคะ ควบคุมน้ำหนัก แล้วถ้าใครกินโปรตีนถึงๆเนี่ย เขาบอกว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของคอลลาเจนและกลูตาไทโอนสังเกตดูนะคะ ถ้าใครกินโปรตีนไประยะหนึ่งโปรตีนถึงเนี่ยหน้าผิวพรรณเราจะออร่าเลยค่ะ และวันนี้พี่คิมก็มีอีกหนึ่งสูตรมาให้ลองนะคะ เพราะตัวเองอ่ะชอบสูตรนี้นะคะ ก็คือโปรตีนหนึ่งซองจะทานตอนไหนก็ได้นะคะ บางครั้งเราก็ทานเช้าหรือว่าตอนท้องว่างนะคะ เพราะว่าตัวเองอาจจะเติมประมาณสักวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง เพราะเราก็ได้โปรตีนจากทางอื่นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้พี่คิมก็ชงแบบนี้เลยค่ะ ชงน้ำธรรมดานะคะ โปรตีนเราชงน้ำธรรมดา บางท่านบอกว่าโปรตีนทำไมคนยากละลายไม่ออก ก็เติมน้ำมากสักนิดนะคะ แล้วก็จะละลายง่ายเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้น้ำธรรมดา เพราะว่าถ้าใช้น้ำร้อนเนี่ยโปรตีนมันจะเป็นเม็ดๆ แต่ก็ไม่ได้สูญเสียคุณภาพนะคะ นี่นะคะ เราก็จะชงง่ายเลย แล้วเสร็จแล้วพี่คิมก็วันนี้นะคะ ใช้ชงคู่กับน้ำขิงค่ะ เมื่อกี้นี้ชงไว้แล้วนะคะ เราก็เทไปแล้วนะคะ น้ำขิงเนี่ยเราต้องใช้น้ำร้อนชง พอเราชงแล้วละลายเข้ากันดี สูตรน้ำขิงเนี่ย อันนี้จะไม่มีน้ำตาลนะคะ จะให้ความหวาน แทนน้ำตาลนะคะ แต่ก็ยังมีรสหวานเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า ขิงเนี่ยก็ดีกับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่ามันช่วยเรื่อง ปวดลดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ ก็เลยเหมาะกับผู้ใหญ่นะคะ ใช้สูตรวิธีนี้แล้วเวลาเรากินขิงเนี่ยมันยังไงอะ มันร้อนท้องนิดๆนะคะ เพิ่มการเผาผลาญเนี่ยแหละก็ชอบเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สูตรวีแกนโปรตีนพืชนะคะ บวกด้วยน้ำขิงค่ะ สูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ลองจัดดูนะคะ